สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าแป๊วอยู่ป่าค่ะ มื้อนี้สิพามาเอาหน่อไม้ในสวนนี่ค่ะ อยู่ข้างครัวนี่ค่ะ ค่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆค่ะ ถ่าอยู่หลาย อยู่โดนเติบเด้อค่ะ จังสิมีหนองสิ ฝนตกมามันก็มีหน่อ ป้าสิเอาหน่อสูงๆละไปมื้อนี้ ดังไฟไว้ล่ะ สิเอาหน่อไม้ไปแกง หน่อไม้อันนี้มันเป็นหน่อไม้กิมซุ่งค่ะ มันสิลำมันสิบ่ค่อยงาม ลำมัน สิคดๆงอๆ แต่ว่าหน่อมันน่ะ หลายแท้ๆค่ะ หน่อมัน ออกเป็นจิมๆกันอยู่เลยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พากย์ภาษาอีสานบ้านเฮาค่ะ ทุกเทื่อก็สิเว้าไทย เว้าปนกันก็ได้ คือทหารนี่แหละค่ะมื้อนี้ <laughs> ใส่เสื้อทหารเพราะยุงมันหลาย คือทหารมาหาหน่อไม้เลยค่ะมื้อนี้ <laughs> เอาก็เอาง่ายๆแล้วค่ะ ตัดเอาโลดค่ะเนี่ย อันนี้ ป้าก็มีเครื่องทุ่นแรงเด้ นี่ ใส่ค้อนกับมีด ตัดจั่งซี้โลดค่ะ เอาง่ายบ่ ใส่เสียมก็บ่มีแฮงสับดอก นั่น ได้ละ เอาหน่อสูงๆ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนำ เอาไปถ้าต้มไปจิ้มแจ่วนำ กินหลายก็บ่ได้ดอก เพราะว่าพากันเป็นเก้าเป็นสิบเนาะ <laughs> ลุงก็กินบ่ได้ ป้าก็กินบ่ได้หลายดอก เคยบอกทุกคนไว้เนาะว่าฮอดยามหน่อไม้ก็สิพามาเบิ่งหน่อไม้เนี่ยล่ะค่ะ จักหน่อยก็สิแม่นเห็ดก็สิออกนำข้างๆนี่ล่ะค่ะ นำแถวนี่ล่ะ มื้อนี้สิตัดไปจักสองสามหน่อเนาะ ไว้สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้มันแหมค่ะ ทางนี้เขาจะเอิ้นหน่อโอ ว่าซั่นว่า ทางเหนือนี่ เดี๋ยวทุกคนสิได้เห็นเนาะ เดี๋ยวป้าย้ายมาทางนี้ มื้อนี้ลงว่าง ว่างยามมื้อแลง ก็เลยสิมืดแน่มื้อนี้ ฝนมันตกหลาย เอาง่ายบ่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน มีหน่อไม้ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินยามแล้งก็ได้เด้อค่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเป็นปีไว้โลดนะคะ บ่ต้องสับ เฮาเฒ่าแล้วแฮงมันหน่อย ใส่เครื่องทุ่นแรงแนวนี้ล่ะค่ะ นั่นแล้วล่ะเห็นบ่ เอาง่ายง่าย หน่อไม้แหม หน่อบักใหญ่หนึ่งค่ะ นี่นะ เดี๋ยวป้าก็สิไปปอก ปอกแล้วก็สิเอาต้ม เอาไปจักสามหน่อก็แล้วกันเนาะ มันพุ้นหน่อหนึ่งอยู่ทางพุ้น อันนี้ว่าให้มันใหญ่อีกจักหน่อย ให้มันสูงอีกจักหน่อยค่ะ แต่เอาเก้าอี้มานั่งนำเด้อค่ะ อันนี้ก็สิเอาง่ายอยู่ค่ะ ปลูกไว้ถ้ากินก็กินบ่เบิดดอกค่ะ นำไฮ่นำสวนนี่ นำป่านำอันนี้ หากินตามธรรมชาติ ตามฤดูกาล หมู่มาเห็นป้าเอาหน่อไม้ เอ้า ก็มาเฮ็ดง่ายแท้ บ่ต้องสับว่าซั่น เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเอา ทุนแรงเนาะ ค่ะ ปอกหนีซะเป็นหยังล่ะ เดี๋ยวสิปอกให้เบิ่ง ปอกง่ายๆ เฮ็ดแบบบ้านๆ ง่ายๆ โลด บ่ต้องเฮ็ดยากดอก เฮ็ดอิหยัง คิดอิหยัง คิดให้มันง่ายๆ คิดยากไว้มันเป็นอุปสรรคตั๊ว นี่ เคยเฮ็ดให้ลูกเบิ่ง ลูกว่า โอ๊ย แม่แหม แม่นี่ คือเฮ็ดอิหยังคือง่ายแท้ว่าซั่น ก็เฮ็ดให้มันง่ายๆ ตั๊วเนาะ พ่อแม่เฮาสอนมา เฮาก็เห็นมันเฮ็ดมา ภาษาปอกหน่อไม้ซื่อๆ เนี่ย แล้วล่ะมันสิไปมีพิธีรีตองอิหยังเนาะ กินตามฤดูกาลนี่ล่ะ กินตามอันที่มีที่เป็นนี่ล่ะพี่น้อง เลือกอะเด้ เลือกวิถีแนวนี้ก็ต้องอยู่กับมันไป มันบ่หรูตะบ่หราเด้ แต่ว่ามันแฮ่งสำบายใจอยู่จั่งซี้ ได้ละหน่อหนึ่งล่ะ คันขยันก็ได้เงินนำหน่อไม้นี่ล่ะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ปีก่อนพู้นน้องสาวเพิ่นมาอยู่นำ ช่วงหน้าฝนนั่นบ่เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดแต่หน่อ ปอกแต่หน่อไม้ เผาหน่อไม้อยู่จั่งซั้นล่ะ มื้อนี้ป้าก็สิเฮ็ดไว้สามหน่อ คันยามมื้อแลงมายุงมันชุม ยุงมันหลายในสวนนี่ เฮาบ่ได้ฉีดยาเนาะ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี สวนอื่นเขาเจ้าก็บ่ค่อยมียุงแล้ว เขาเจ้าฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าแมลงนั่นนี่นั่นเนาะ โน่นนี่นั่น ของเฮาก็บ่เฮ็ดแหละ เคยได้ยินหมู่ว่าเธอว่าซั่น คันเธอสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเธอให้มันเหี่ยวก่อนเด้อว่าซั่น เอ้า คือว่าจั่งซั้นซั่นดอก หมู่ว่ามันจั่งแซ่บว่าซั่น ก็เลยเอาปล่อยให้ไว้ให้มันเหี่ยวกัน เนี่ย คันแม่นหมู่เบิ่งคลิปก็เฮ็ดไว้ถ่าอยู่เด้อ <laughs> คันมีเวลาเข้าไปในเมืองก็สิเอาไปยื่นให้ ก็สิเอิ้นออกมาเอา หมู่ก็สิได้กินนำกัน คุณยายก็มักมักเลยนี่ คุณยายอยู่ในเมือง มักหลายหน่อไม้ส้มหน่อไม้อิหยังเพิ่นก็มัก แต่ก็บ่อยากให้เพิ่นกินหลาย เพิ่นก็ว่า โอ้ย ให้แม่กินโลดว่าซั่น เพิ่นว่าแม่เฒ่าแล้วว่าซั่น กินก็ตาย บ่กินก็ตายว่าซั่น เพิ่นว่าแหม เฮ็ดจั่งใดอยู่ ให้แม่กินซะว่าซั่น เว้าตาลิโตนเนาะ คนเป็นลูกเป็นหลานก็ พวกเอื้อยอ้ายเพิ่นก็บ่อยากให้กินแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาเห็นเพิ่นเว้าจั่งซั้น เฮาก็เฮ็ดไปฝากเพิ่น เฮ็ดยามใดก็ฝาก เฮ็ดไว้ให้ทุกปีล่ะ ปอกสามหน่อ กะบึดเดียวเด้ เบิ่งเด้อค่ะ วิธีปอก อันนี้ก็จำมาแต่ตอนน้อยๆ พุ้นละ ตอนไปหาหน่อกะสะอยู่นำอันป่าทามหั่นนะ หาหน่อไม้ไผ่ป่า ตอนเป็นเด็กน้อย ยามหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ ยามอันปลาขึ้นก็ไปเอาปลาขึ้น คุมื้อก็บ่ได้ไปเฮ็ดจั่งซั้นแล้ว อยู่แต่ในสวน ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ไกลเนาะ มาอยู่เชียงใหม่พี้ มีแต่ลูกญาติมิตร พี่น้องมาหา มาเที่ยว ห่าลางคนก็ว่า โอ๊ย ตะลิโตนแท้ มาเห็นอาอยู่จั่งซี้ก็ว่าลิโตน สิมาลิโตนอาเฮ็ดหยังซั้นดอก อาก็อยู่ดีสำบาย อาก็อยู่ได้อยู่ เคยแต่เห็นอาอยู่ในเมืองว่าซั่น <laughs> ก็ให้ลืมๆ ไปซะ อันนั้น บ่ต้องคิดหยังหลายดอก อยู่คืออาอยู่นั่นล่ะ สำบายแล้ว อยู่คือน้าคืออาอยู่นี่ ได้กินแต่ของสดๆ ใหม่ๆ เด้ บ่ได้กินของอยู่ในตลาด บ่ได้กินผงชูรสหลาย กินของสดๆ ใหม่ๆ อันนี้คันอยากกินก็ต้มตำแจ่ว หรือว่าแกงเท่านั้นล่ะ ใบยานางก็เขียวจึ่งผึ่งอยู่ทางพู้น แล้วล่ะค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องซุคน ชีวิตของป้านะง่ายง่ายง่ายอีหลี ค่ะ คลิปนี้ก็ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะว่า มีหน่อไม้ ยามมีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ มี เห็ดก็กินเห็ด มีหยังก็กินตามสภาพที่เฮามีเฮาเป็น คันเฮาพอใจแล้ว มันก็ดีทุกอย่าง มันก็พอใจทุกอย่างนั่นล่ะ พออยู่พอกิน พอได้ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนก็สิคล้ายๆป้าล่ะ คันอยู่นำป่านำสวนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าแป๊วอยู่ป่า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ มีอิหยังก็ฝากไว้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามป้าเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ